อาร์เซนอลกับเชลซีครับ2ทีมที่ร่วมอยู่ในกรุงลอนดอนนะครับแล้วก็เล่นอยู่ใน premiere league เหมือนกันนะครับ2ทีมนี้เนี่ยต้องบอกว่าเจอกันทีไรเนี่ยก็มันกันทุกครั้งแหละครับนะฮะแล้วก็สุดสัปดาห์นี้จะเจอกันด้วยนะครับแต่ว่าก่อนจะเจอกันเนี่ยนะครับผมมีเรื่องอยากชวนทุกคนคุยกันหน่อยครับเพราะว่า2ทีมเนี่ยเขามักจะเทรดนักบอลไปมาหาสู่กันอยู่เป็นประจำนะครับซึ่งการเทรดแต่ละครั้งเนี่ยมันก็มีประเด็นแทบทุกครั้งเลยนะครับมันก็จะมีตำนานเรียกว่าให้เล่าขานกันบ้างเบาบ้างหนักบ้างนะครับบางคนก็มาด้วยเหตุผลแปลกๆก็มีด้วยเหมือนกัน5 คนครับที่ผมคัดมานะครับที่ย้ายมาเล่นให้อาร์เซนอลแล้วก็ย้ายไปเล่นให้เชลซีนะครับมีใครจี๊ดแค่ไหนมี การย้ายทีมไหนที่มันน่าถูกพูดถึงบ้างเดี๋ยวผมรวบรวมในคลิปนี้แล้วครับ สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์สนะครับพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันครับคลิปนี้ครับผมอยากจะชวนทุกคนมาคุยเรื่องราวของนักเตะที่ย้ายเล่นให้กับทั้งอาร์เซนอลแล้วก็ทั้งเชลซีนะครับซึ่งแต่ละดีลเนี่ยต้องบอกว่าผมรวบรวมมา5ดีลเนี่ยนะครับเป็น5ดีลจี๊ดๆที่ผมรู้สึกว่ามันมีเรื่องให้ได้เมาส์มอยกันให้ได้พูดถึงกันสักหน่อยกันแล้วกันนะครับนะก็จะมีใครอะไรยังไงกันบ้างนั้นเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังกันแล้วกันแล้วก็ถ้าตกหล่นใครอยากฝากทุกท่านคอมเมนต์พวกเราหน่อยนะครับคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยว่าเอ้ยมีดีลนั้นดีลนี้ที่ผมตกหล่นไปแล้วอยากชวนคุยหรือดีลที่ผมชวนคุยอยู่เนี่ยคุณอยากจะพูดคุยต่อขยายความต่อก็ยินดีเลยนะครับนะจะมีอะไรยังไงบ้างก็เดี๋ยวไปลุยกันเลยแต่ว่าอย่าลืมติดตามกันให้ครบทุกช่องทางด้วยนะ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นั่นเองครับ5ดีลครับที่เกิดขึ้นนะครับแล้วผมคัดมาให้ทุกท่านแล้วนะครับดีลแรกครับผมเริ่มต้นที่นักเตะที่เป็นจูดาสสำหรับฝั่งอาร์เซนอลครับนั่นก็คือแอชลีย์ โคลครับอดีตกองหลังทีมชาติอังกฤษนะครับเติบโตมาในยุคของอาร์แซน เวนเกอร์นะครับเขาเป็นนักเตะที่เรียกได้ว่าเป็น ลูกศิษย์ชุดที่แข็งแกร่งที่สุดของอาร์เซนอลชุดหนึ่งแอชลีย์ โคลครับนะก็เติบโตมาอย่างที่ผมบอกนะแล้วก็คว้าแชมป์ premiere league กับอาร์เซนอลด้วยนะครับคว้าแชมป์ FA คัพด้วยนะครับแต่ว่าย้ายไปเล่นให้เชลซีครับค่าตัวถูกมากนะครับแล้วก็เป็นการย้ายที่แบบเจ็บปวดด้วยนะครับคือเรื่องราวมันเกิดขึ้นเนี่ยในช่วงสัญญาปีสุดท้ายของแอชลีย์ โคลครับแอชลีย์ โคลเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเริ่มโด่งดังมีชื่อเสียงแล้วอายุ 20 น่าจะ 20 พอดีนะ 19 20 ไล่ขึ้นมานะครับ 20 21 ประมาณแถวเนี้ยนะครับก็เริ่มที่จะเอิดละกูคือซูเปอร์สตาร์แล้วกูติดทีมชาติอังกฤษแล้วกูมีเมียเป็นนักร้องดังนะครับกูจะรับค่าเหนื่อยแค่ 55,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ได้ยังไงนะครับในเมื่อ นักเตะซูเปอร์สตาร์หลายคนเจอหลาดพวกนี้มันไปแสนปอนด์แล้วนะครับเทลลี่องลีมไปเท่าไหร่แล้วนักเตะชุดใหญ่แต่ละคนเนี่ยมันได้เยอะแล้วนะครับอาร์เซนอลก็พยายามต่อรองนะครับเพราะว่าตอนนั้นยุคที่อาร์แซน เวนเกอร์เนี่ยเป็นผู้จัดการทีมเนี่ยจะพยายามคุมเพดาน ให้ค่าเหนื่อยนักเตะเนี่ยไม่สูงมากนะครับเพราะว่าเขามองว่าถ้ามันสูงมัน over ไปกันใหญ่เนี่ยเดี๋ยวมันจะเฟ้อนะครับแบบที่เป็นอยู่ณปัจจุบันนี้เนี่ยแหละนะครับก็พยายามกดพยายามคุมมาไว้ให้ค่าเหนื่อยเนี่ยมันพอดี balance กันกับความสามารถกับเรื่องของค่าครองชีพเรื่องของอะไรต่างๆนานานะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันเอาไม่อยู่ครับแอชลีย์โคเนี่ยต้องการอยากได้ใกล้เคียง 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับซึ่งเป็น rate เดียวกับที่ รอยคีนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ณเวลานั้นเป็น rate เดียวที่สตีเฟนเจอร์ราร์ดของลิเวอร์พูลได้ณเวลานั้นนะครับซึ่งเขาก็มองว่าเขาเนี่ยเป็นซูเปอร์สตาร์มากพอที่จะได้ตัวเลขระดับนั้นในวัย 20 ปีนะครับความจี๊ดมันอยู่ที่ตรงนี้แหละครับเอเจนต์ของแอชลีย์โคครับไปเจรจากับทางด้านของเชลซีครับทีมที่เรียกว่าตอนนั้นเนี่ยมีทางด้านของเสี่ยหมีนะครับเป็น เป็นเจ้าของทีมนะครับเป็นผู้ที่คุมบังเหียนทีมอยู่ณเวลานั้นแล้วมีตังครับเปได้นะครับเป็นเศรษฐีนะครับเริ่มก่อร่างสร้างทีมณเวลานั้นอยากได้ความสำเร็จณเวลานั้นก็ไปคุยครับและเป็นการคุยแบบผิดกฎครับเป็นการคุยแบบแอบคุยครับนะไม่ได้เจรจากันอย่างตรงไปตรงมาทำให้อาร์เซนอลของอาร์เซนเวนเกอร์เนี่ยยุมากนะครับอาร์เซนเวนเกอร์นี่โกรธมากเพราะว่าไม่โอเคกับการที่เป็นแบบนี้ครับและเหลือสัญญาอยู่แค่ปีเดียวสุดท้ายอาร์เซนอลยื่นข้อเสนอที่แอชลีย์โคต้องการคือ 90,000 หรือว่าใกล้แสนปอนด์ต่อสัปดาห์แต่ว่ามันสายไปแล้วครับแอชลีย์โคได้ตกลงดีลไปกับทางด้านของเชลซีเป็นที่เรียบร้อยแล้วมีอยู่แค่2กรณีจะยอม ปล่อยตอนนี้หรือจะรอให้หมดสัญญาแล้วไปฟรีนะครับสุดท้ายครับอาร์เซนอลกำขี้ดีกว่ากำตดครับนะฮะยอมที่เรียกว่าได้เงินน้อยดีกว่าไม่ได้เลยครับขายแอชลีย์โคให้กับเชลซีเพียงแค่5ล้านปอนด์ครับโดยมีเงื่อนไขเอาวิลเลียมกาลาสเนี่ยมาที่อาร์เซนอลด้วยกูไม่ให้มึงอย่างเดียวมึงต้องให้กูด้วยนะครับนะก็เป็นดีลที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นความสูญเสียของอาร์เซนอล1คนเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยแอชลีย์โคเนี่ยไปคว้าแชมป์มากมายกับเชลซีโดยเฉพาะการได้แชมป์ Premierleague แล้วก็เป็นคู่แข่งคู่ต่อกรกับอาร์เซนอลในช่วงหลายปีเลยทีเดียวครับคนต่อมาครับก็ดิวเมื่อสักครู่เลยครับวิลเลียมกาลาสครับก็ย้ายจากเชลซีมาอาร์เซนอลนะครับเรียกว่าเป็นหนึ่งคนครับที่เป็นแกนหลักของเชลซีนะช่วงเวลาหนึ่งครับแต่ว่าย้ายมาอาร์เซนอลเนี่ยไม่ได้มีเหตุผลอะไรซับซ้อนเลยนะครับก็คือทางด้านของอาร์เซนอลเนี่ยต้องขายแอชลีย์โคไปให้กับเชลซีแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยวิลเลียมกาลาสเนี่ยก็ไม่ได้อยากย้ายออกจากเชลซีนะครับแต่ว่ามันมีเหตุครับโดยที่วิลเลียมกาลาสณเวลานั้นนะครับสวมเสื้อหมายเลข13อยู่ดีๆนะครับแล้วก็ไม่ได้มีความอยากจะออกจากเชลซีแต่อย่างใดแต่ว่าณเวลานั้นครับมันมีนักเตะใหม่ย้ายเข้ามาเล่นให้กับเชลซีครับเป็นนักเตะเยอรมันนะครับนั่นก็คือมิเชลบัลลักนั่นเองแล้วบัลลักเนี่ยใส่เบอร์13มาตั้งแต่ไหนแล้วทีมชาติก็ใส่สโมสรก็ใส่เพราะฉะนั้นย้ายมาเชลซีกูอยากได้เบอร์13เว้ยนะฮะแล้วสโมสรให้ด้วยโอ้โห ทีนี้วิลเลียมกาลาสที่ใส่เบอร์ 13 เดิมครับก็เดือดดิว่าอ้าวเฮ้ยแล้วกูว่าแสดงว่าสโมสรไม่เห็นความสำคัญของกูนะครับเพราะฉะนั้นเก็บเสื้อผ้าย้ายมาเล่นให้อาร์เซนอลแม่งเลยนะครับก็เลยกลายเป็นดีลที่เรียกว่าแลกนักเตะกันครับนะแล้วสุดท้ายวิลเลียมกาลาสก็มาสวมเสื้อหมายเลข 10 เลยครับให้อาร์เซนอลครับอาร์เซนอลบอกนี่มึงไม่ให้หมายเลข 13 เขาใช่ไหมกูให้หมายเลข 10 เลย ซึ่งยุคสมัยก่อนเนี่ยจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับหมายเลข 10 คือเรียกว่าเหมือนเป็น S ของทีมนะครับเป็นตัวหลักเป็นตัว playmaker ของทีมนะครับให้เลยนะครับเรียกว่าซื้อใจกันสุดๆนะครับแล้วสุดท้ายวิลเลียมกาลาสเนี่ยก็มาเป็นกัปตันทีมณช่วงเวลาหนึ่งกับอาร์เซนอลด้วยนะครับแล้วก็เป็นกองหลังคนสำคัญณ moment หนึ่งกับอาร์เซนอลแล้วกันแต่ว่าน่าเสียดายที่ไม่มี trophy แบบเป็นชิ้นเป็นอันนะครับกับการเล่นให้กับอาร์เซนอลกับวิลเลียมกาลาสนั่นเองครับ คนที่ 3 ครับ คนนี้นี่เรียกว่ามีการไปพักอยู่ทีมอื่นแป๊บหนึ่งแล้วค่อยกลับมา นะครับนั่นก็คือเชสฟาเบรกัสกัปตันทีมของอาร์เซนอลนั่นเองครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลผลิต Academy ในยุคของอาร์แซนเวนเกอร์ครับ ก็เป็นนักเตะทีมชาติสเปนนะครับ ได้แชมป์โลกแชมป์ยูโรกับทีมชาตินะครับ แล้วก็พาอาร์เซนอลประสบความสำเร็จมากมายนะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งคนนะครับที่อาร์เซนอลหมายมั่นปั้นมือว่าจะกลายเป็นตำนานของทีมอยู่กับทีมไปยาวๆแบบโทนี่อดัมแบบเทลลี่องลีอะไรแบบนี้นะครับ แต่สุดท้ายครับก็ง้างไม่ไหวครับนะฮะก็ทางนั้นเชสฟาเบรกัสเนี่ยก็ย้ายไปเล่นให้กับบาร์เซโลนานะครับหลังจากที่เล่นให้กับอาร์เซนอลมากว่า 8 ปีเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องบอก FYI ไว้หน่อยว่าจริงๆเชสฟาเบรกัสเนี่ยเขาเป็นนักเตะดาวรุ่งที่เคยอยู่ในลามาเซียมาก่อนนะครับก่อนที่อาร์แซนเวนเกอร์เนี่ยจะไปฉกตัวมาอยู่กับอาร์เซนอลนะครับก็เรียกได้ว่าเหมือนกับไปเล่นกลับไปเล่นในถิ่นสเปนอ่ะกลับไปเล่น ในประเทศบ้านเกิดอะไรแบบนี้แล้วบาร์เซโลนานะยุคหนึ่งสมัยหนึ่งโหมันเป็นทีมอวกาศอ่ะมันเป็นทีมต่างดาวอ่ะนะครับใครก็ต้องการที่จะย้ายไปและอาร์เซนอลก็เข้าใจได้นะครับตอนนั้นอาร์เซนอลก็เรียกว่ามีการขายนักเตะทำมาหากินอยู่มากพอสมควรนะครับมีเรื่องของตัวเลขที่ต้องทำ มีเรื่องของการทำเอาหาเงินไปสร้างสนามอะไรต่อมีอะไรด้วยนะครับก็เลยทำให้มีการต้องผ่องถ่ายนักเตะในช่วงนั้นพอสมควรครับเชสฟาเบรกัสเป็นหนึ่งในนั้นแล้วก็ต้องยอมรับเองนะว่านักเตะเองเขาก็อยากไปด้วยเหมือนกันนะครับอยากไปเล่นให้กับบาร์เซโลนานะครับแต่ว่าการเล่นให้บาร์เซโลนามันไม่ได้มีประเด็นอะไรกับอาร์เซนอลอยู่แล้วนะครับมีการซื้อขายกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว แต่ว่าก็ มันตอนที่เขาหมดเรียกว่าเหมือนแบบไปเล่นให้กับบาร์ซ่าจนหมดละโอเคกูแบบ complete กับการเล่นให้กับ ลาลิก้าสเปนแล้วนะครับแล้วก็อยากจะกลับมาเล่นใน Premierleague อังกฤษครับและแน่นอนครับเชสฟาเบรกัสก็เป็นหนึ่งใน Gooner ตัวยงนะครับเป็น gunner ที่ต้องบอกว่า มีความจงรักภักดีอยู่ประมาณหนึ่งนะครับถึงขั้นตอนจะอยากย้ายกลับมาเล่นใน Premierleague เนี่ยถึงขั้นโพสต์ว่า once Gooner always Gooner อะไรแบบนี้ก็คือเป็น gunner เป็น Gooner แล้วเนี่ยก็เป็นตลอดไปนะครับแต่ว่าสุดท้ายไปชูเสื้อเชลซีเฉย นะอันนี้ส่วนหนึ่งเนี่ยผมไม่โทษนักเตะนะผม แต่ก็ไม่โทษใครเลยนะ เพราะว่าอาร์เซนเวนเกอร์เนี่ยก็ชัดเจน ใครที่กูปล่อยไปแล้ว กูไม่ได้อยากได้กลับคืนนะครับ ก็ในเมื่อตัดสินใจเก็บเสื้อผ้าหอบข้าวหอบผ่อนไปแล้ว ไม่มีเหตุผลอะไรที่อาร์เซนอลจะต้องซื้อกลับมานะครับ ยกเว้นกลับมาเล่นแบบชั่วคราวเป็นสัญญาระยะสั้นอะไรแบบนี้เหมือนเทลลี่องลีเคยกลับมา เหมือน ฟามินี่เคยกลับมาอะไรแบบนี้เป็นเหมือนแบบไม่ได้เป็นตัวหลักตัวจริงอีกต่อไปแล้วอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งเชส ฟาเบรกัสณเวลานั้นเนี่ยถ้าย้ายกลับมาก็ต้องเป็นตัวจริงครับ เพราะอายุอานามเนี่ยยังไม่ได้เยอะเลยนะครับ แล้วก็ยังอยู่ในช่วงที่ดีที่สุดของการเป็นนักเตะด้วย และแน่นอนครับ และใช่ด้วยครับนะเชส ฟาเบรกัสเลือกเชลซีครับนะแล้วก็ไปประสบความสำเร็จกับเชลซีนะได้แชมป์อีกมากมายในสีเสื้อน้ำเงินในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์นั่นเองครับเล่ามาถึงตรงนี้นะครับจะเห็นว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยการซื้อขายของอาร์เซนอลกับเชลซีเนี่ยอาร์เซนอลจะเสียเปรียบเป็นส่วนใหญ่นะเดี๋ยวผมพูดอีก2ดีลที่เชลซีอาจจะไม่ค่อยปลื้ม เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับแต่ก่อนจะเล่าให้ฟังนะครับมีขอบคุณผู้สนับสนุนหน่อยแล้วกันนะครับ ขอบคุณคาราบาวด้วยนะครับนะก็เป็นผู้สนับสนุนหลักฟุตบอลคาราบาวคัพนะของอังกฤษเขานะครับก็ล่าสุดเพิ่งเซ็นสัญญากับ EFL นะครับเซ็นสัญญาไปอีก 3 ปีในการสนับสนุนถ้วยฟุตบอลคาราบาวคัพครับซึ่งมากที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับจะทำให้ยาวนานไปถึง 10 ปีเลยทีเดียวนะครับถ้านับจากจุดเริ่มต้นจนถึงสิ้นสุดสัญญาอีก 3 ปีนะครับและแน่นอนครับในงานแถลงข่าวนี้ก็มีทางด้านของเจมี่กาลาเกอร์นะครับนะมีมาพูดคุยด้วยนะครับแล้วก็มี2 brand ambassador นะครับพี่ป๋องกพลแล้วก็พี่แจ็คเล็กสุวินัยนะครับมาร่วมงานร่วมเป็นสักขีพยานด้วยนะครับแล้วก็จะมีการนำทำกิจกรรมเยอะแยะมากมายในประเทศไทยเรานะครับมี Seven A Side นะครับที่เป็นการแข่งขันฟุตบอลคาราบาวคัพ Seven A Side 2023 นะจะพาทีมแชมป์ไปดูการแข่งขันฟุตบอลคาราบาวคัพนัดชิงชนะเลิศที่อังกฤษด้วยนะครับแล้วก็จะมี2อินฟลูเอนเซอร์อย่างน้องเกมเองนะครับแล้วก็น้องปาล์มมาทาลูกหนังเนี่ยจะร่วมกันทำคอนเทนต์เพื่อจะนำเสนอเรื่องราวของคาราบาวให้แฟนๆชาวไทยได้ติดตามกันมากขึ้นผ่านทาง TikTok นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดครับทุกคนสามารถดูฟุตบอลคาราบาวครับแบบฟรีๆได้นะครับผ่านทางไทยรัฐทีวีและรวมไปถึงทาง TikTok ด้วยนะครับก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีแบบนี้นะฮะทำให้คนไทยเนี่ยได้ดูฟุตบอลแบบเต็มอิ่มนะครับแล้วก็ดูฟรีด้วยและที่สำคัญทำให้ชื่อเสียงสินค้าแบรนด์ไทยเนี่ยดังไกลไประดับโลกนะครับเรียกว่าเป็นแบรนด์ระดับโลกไปแล้วสำหรับคาราบาวนั่นเองนะครับขอบคุณคาราบาวด้วยครับ คนต่อมาครับคนที่4ครับอันนี้สดๆร้อนๆเลยนะครับนะเป็นดีลที่ต้องบอกว่าผมแอบสะใจก็แล้วกันนะครับนั่นก็คือดีลของปีแอร์เอมิริกโอบาเมยังครับนะก็คืออดีตกัปตันอาร์เซนอลอีกแล้วนะครับแหมไม่รู้มึงเป็นอะไรมึงชอบกัปตันกูเหลือเกินนะฮะเชลซีชอบเหลือเกินนะฮะก็เอากัปตันกูไปหลายคนเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับแต่ละคนที่มึงเอาไปก็แต่ก็มีดีบ้างไม่มีดีไม่ดีบ้างนะแต่คนนี้ผมคิดว่าอยู่ในฝั่งไม่ค่อยดีนะครับโอบาเมยังเนี่ยมีช่วงเวลาที่หอมหวานกับอาร์เซนอลนะครับเคยคว้าแชมป์ FA ครับร่วมกันนะครับแล้วก็เคยมีช่วงเวลาดีๆร่วมกันอยู่พอประมาณเลยนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยโอบาเมยองเลือกจะเดินจากอาร์เซนอลไปนะครับด้วยการยกเลิกสัญญานะครับแล้วก็เป็นยุคของมิเกลอาร์เตต้าแล้วนะครับแล้วก็ไปแบบฟรีเลยครับนะแล้วก็ไปเนี่ยไปทางด้านของบาร์เซโลนาอีกแล้วนะครับไป เล่นให้กับศึกลาลิกาสเปนนะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าโอบาเมยังเนี่ยเลยจุดสูงสุดของอาชีพการค้าแข้งไปแล้วนะครับช่วงที่ดีที่สุดเนี่ยอยู่ดอร์ทมุนด์อยู่อาร์เซนอลนะครับยิงประตูถล่มทลายเลยนะครับพอไปย้ายเล่นให้กับบาร์เซโลนานะครับอาร์เซนอลเสียแบบฟรีๆเลยนะตอนนั้นมีปัญหาส่วนตัวกับ ทางด้านของมิเกลอาร์เตต้าในเรื่องของวินัยนะถ้าจำกันได้ย้อนไปเนี่ย มีข่าวว่าโอบาเมยังเนี่ยเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์เกมใหญ่เนี่ยมึงยังรถติดอยู่ ไม่มาถึงสนามเลยนะครับเพื่อนๆเขาถึงกันหมดแล้วนะครับเกมจะแข่งอยู่แล้วนะครับมึงยังมาไม่ถึงเลยนะครับมันก็เลยมีประเด็นว่าเอ้ยทำไมระเบียบวินัยมันไม่ดีแบบนั้นนะครับแล้วก็ ทีมผลงานไม่ดีนะครับมึงไปมีเรื่องส่วนตัวที่ไม่ค่อยน่ารักอะไรแบบนี้สุดท้ายก็ถูกตัดออกจากทีมนะครับแล้วก็ปล่อยให้บาร์เซโลนาครับแล้วก็เช่นเดิมเช่นเคยครับเชลซีเขาชอบนะไม่รู้เขาเป็นอะไรเขาชอบตั้งแต่เรานะครับเขาก็ไปซื้อโอบาเมยังครับจากบาร์เซโลนาผมจำค่าตัวเป๊ะๆไม่ได้แต่อยู่ประมาณ20 ล้าน 20 กว่าล้านประมาณแถวนี้นะครับก็ซื้อกลับมาที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เล่นกับ premiere league อีกครั้งหนึ่งแต่คราวนี้โอบาเมยังไม่เหมือนเดิมแล้วครับนะแต่ว่ามันได้ความสะใจแหละนะเพราะว่า ผมเดาว่าโอบาเนี่ยก็คง มีความขุ่นเคืองประมาณนึงกับทางมิเกลอาร์เตต้านะครับก็เลย เลือกที่จะย้ายมาเล่นให้กับเชลซีนะครับเพราะรู้ว่าเป็นทีมอริร่วมเมืองลอนดอนด้วยกันนะครับสุดท้ายก็เล่นให้กับเชลซีจนถึงปัจจุบันนี้ผมยังไม่เห็น moment ประทับใจหรือผลงานที่โดดเด่นของโอบาเมยังกับทางด้านเชลซีนะผมก็เลยคิดว่าเป็นดีลที่อาจจะเรียกว่าไม่ได้น่าประทับใจสักเท่าไหร่สำหรับแฟนเชลซีนะครับแล้วก็มาถึงดีลสุดท้ายครับ ดีลที่ 5 ของผมในคลิปนี้นะฮะนั่นก็คือทางด้านของคายฮาวแว็กซ์ครับ <laughs> ทุกคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยอะไรวะทำไมพี่เก่งพูดถึงคายฮาวแว็กซ์วะนะครับคายฮาวแว็กซ์เนี่ยย้ายจากเชลซีมาอาร์เซนอลในค่าตัว 65 ล้านปอนด์นะครับซึ่งถือเป็นค่าตัวที่สูงมากพอสมควรนะแต่ถูกกว่าที่เชลซีซื้อมาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะเชลซีซื้อมาเนี่ย70 กว่าเลยนะมาขายให้เรา 65 นะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าถึงวันนี้ถึงวันที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ผลงานของคายฮาวแว็กซ์เนี่ยมีแค่ 1 ประตู 1 แอสซิสต์นะครับยังไม่ได้โดดเด่นมากพอที่จะทำให้แฟนบอลประทับใจนะครับแต่ว่าก็เชื่อว่าในอนาคตน่าจะทำผลงานได้ดีมากขึ้นกว่านี้ยิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเองนะครับก่อนที่จะย้ายมาอาร์เซนอลเขาอยู่กับเชลซีเนี่ยคว้าแชมป์ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วเขาเป็นคนทำประตูชัยได้ด้วยนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยโดยเฉพาะฤดูกาลท้ายๆเนี่ยเรียกว่าผลงานห่วยบรมเลยครับเป็นนักเตะที่ไม่ค่อยมีผลงานที่ดีสำหรับเชลซีก็แล้วกันนะครับแต่ว่าไม่รู้อาร์เตต้าคิดอะไรของเขานะครับเลือก มิเกลจะเลือกคายฮาแวร์ตมาอยู่กับอาร์เซนอลนะครับก็ต้องมาดูกันละว่าความคิดของอาร์เตต้าเนี่ยมัน work หรือเปล่านะครับผลงานในสนามเท่านั้นแหละครับที่จะบอกพวกเราได้ครับและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของคลิปนี้นะครับนะก็คิดเห็นอย่างไรกับ5ดีลที่ผมมานำเสนอก็ลองพูดคุยกันหน่อยแล้วกันนะครับและรวมไปถึงครับนะดีลอื่นๆที่ผมอาจจะไม่ได้พูดถึงนะครับโอลิเวียชีลูก็เคยไปเล่นให้กับทั้ง2ทีมนะครับมีทั้ง ยอสซี่เบนนายูนปีเตอร์เช็ควิลเลียนนิโคล่าเนลสกาและอย่างจอร์จินโญ่ที่ยังเล่นกับเราก็เคยเล่นให้กับเชลซีมาก่อนเหมือนกันแต่ว่าอันผมคัดมา 5 คนที่ผมรู้สึกว่า น่าสนใจก็แล้วกันนะครับนะก็ลองคอมเมนต์บอกพวกเราได้นะครับและอย่าลืมติดตามกันให้ครบทุกช่องทางนะครับ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok คลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ